ท่านดัชเชสเป็นอะไรหรือเปล่าคะไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า อะดาเลียออกไปให้ห่างจากฉันค่ะแต่ว่า ไม่ได้ค่ะดาเลียนั่นมัน อย่าบอกนะว่าจะเกิดการคลุ้มคลั่งของผู้วิเศษแล้วทำไมถึงเป็นท่านดัชเชสบูพอร์ตล่ะทำไมถึงต้องเป็นช่วงเวลานี้ทั้งที่จนถึงตอนนี้ไม่เคยมีวี่แววอะไรเลยไม่สิฉันแค่ไม่ใส่ใจความเป็นจริงก็เท่านั้นเองเหตุการณ์คลุ้มคลั่งของผู้วิเศษที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้ที่สุดในงานเลี้ยงสักแห่งทำไมสี่ปีหลังจากนี้ท่านดยุคบูพอร์ตถึงเป็นตัวละครนำชายเลเวนบูพอร์ตมันมีคำใบ้มากพอแล้วเหตุการณ์คลุ้มคลั่งในงานเลี้ยงสักแห่งที่เป็นสาเหตุทำให้เหล่าผู้วิเศษเริ่มคลุ้มคลั่งก็คือเหตุการณ์ของดัชเชสบูพอร์ต
นายน่ะรีบไปเชิญองค์จักรพรรดิมาเดี๋ยวนี้เลย
วิธีเดียวที่จะหยุดยั้งการคลุ้มคลั่งของผู้วิเศษคือผู้วิเศษคนนั้นต้องตายดาเลีย อึ
อะไรเนี่ยมีบ้านขึ้นมาเราถูกขังแล้วพลังสร้างมาป้องกันขนาดใหญ่ของดัชเชสบูพอร์ตกำลังเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีเพราะการคลุ้มคลั่ง
องค์จักรพรรดิจะเสด็จมาถึงตอนไหนคะ
ภายในหนึ่งนาที
ดาเลียตกใจมากเลยใช่ไหมล่ะคะไหวหรือเปล่าคะฉันจะต้องอยู่ใกล้ๆเพื่อคอยสังเกตอาการของท่านดัชเชสบูพอร์ตเพราะงั้นดาเลียมองหาทางหนีแล้วออกไปจากที่นี่ก่อนเลยนะคะแต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นอาริซ่าฉันเตรียมใจไว้แล้วล่ะค่ะ
ดาเลียมาทางนี้ตรงนั้นมันอันตราย
ทุกที่ที่คุณไปถึงจะมีการช่วยเหลือเกิดขึ้นหวังว่าคุณจะช่วยผู้คนมากมายด้วยพลังนั้นฉันทำอะไรได้บ้างหรือเปล่านะก่อนสถานการณ์จะเลวร้ายฉันควรทำอะไรดาเลีย ฉันขอคุยด้วยสักแป๊บได้ไหมคะ
ฮีคานฟาบาทดัชเชสบูพอร์ตคลุ้มคลั่งขึ้นมาได้ยังไงสภาพของเดิมมั่นคงมากแท้ๆแล้วทำไมจู่ๆ อึก เออฮีคาน ไอ้บ้าไปเลยหรือไงท่านนายที่ยังไม่เบ่งบานถูกพลังนั่นดูเข้าไปมีหวังจบเฮแน่ดาเลีย อีโถ่ยดาเลีย ทำไม
หนู ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมถึงพูดแบบนั้น ฟาบาทบ้านที่ล้อมไว้ทั้งสี่ทิศหายไปแล้วพะยะค่ะได้ยินแล้วเขายังชั่วหน่อยรีบอพยพคนออกไปซะ อึก ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยสินะการช่วยเหลือทั้งสองคนด้วยการทำลายม่านป้องกันในบางจุดอาจจะเป็นเรื่องยากก็ได้
เกือบจะเกิดเรื่องใหญ่แล้วที่นี่คือด้านในม่านป้องกันที่ท่านดัชเชสบูพอร์ตสร้างงั้นเหรอตอนจะเข้ามาฉันก็กังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ลงอกไปทีที่ไม่มีตรงไหนบาดเจ็บมือเท้ายังอยู่ครบดีโอ้อาริซ่าต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่รีบตามหาดีกว่า คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะมาช่วยฉัน ตอนนี้ฮีคานกำลังคิดอะไรอยู่นะอ๋อ เออดาเลีย ดาเลียเข้ามาในนี้ตอนไหนคะบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะฉันควรจะปกป้องคุณแท้ๆ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่หรอกยิ่งไปกว่านั้นแล้วต้องออกไปดีที่อาริซ่าก็ปลอดภัยเหมือนกัน อีกอย่างที่นี่ดูเหมือนจะไม่ใช่สถานที่ที่อันตรายด้วย
ไม่หรอกค่ะดาเลีย มันอาจจะไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้น ม่านป้องกันนี่กำลังค่อยๆหดลงนะคะ
แต่จริงเหรอ
ค่ะ ม่านเริ่มเข้ามาด้านในเรื่อยๆเลยค่ะ
หมายความว่าอาจจะถูกบีบตายก็ได้งั้นเหรอ นี่มันเรื่องใหญ่สุดๆไปเลยนี่นะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่ว่ายังไงก็ต้องมีทางรอดแน่นอนค่ะ
นึกว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสิ
อืม
ถ้าหากไม่มีวิธีอื่น เราลองตามหาท่านอาเชฟบูพอร์ตกันดีไหม
ค่ะ
ถ้าม่านป้องกันกำลังค่อยๆหดลงยังไงก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้ว ถ้าเจอกันอาจจะหาวิธีแก้ปัญหาเจอก็ได้นะ ท่านดาเชฟบูพอร์ตตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ท่านดาเชฟ
เดี๋ยวค่ะดาเลีย ถ้าเข้าไปใกล้มากเกินไป เลดี้อาดิชาเบนิเตสินะคะ เออน่าเสียดายจังค่ะที่การเจอกันครั้งแรกของเราเป็นแบบนี้ไปซะได้ ที่นี่เป็นสถานที่ที่มีไว้เพื่อกักขังตัวฉันค่ะ แต่นอกจากฉันทุกคนสามารถออกไปข้างนอกได้อย่างอิสระค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วท่านอาเชฟล่ะคะ
จิตวิญญาณที่เริ่มคลุ้มคลั่งแล้วไม่สามารถฟื้นคืนกลับมาได้แล้วค่ะ ฉันจะรออยู่ที่นี่อย่างช้าๆ จนกว่าม่านของฉันจะจบชีวิตฉัน เลดี้อาดิชา ก่อนที่ฉันจะสูญเสียสติ ฉันอยากใช้ช่วงเวลาสุดท้ายกับดาเลียสองคน คุณช่วยออกไปก่อนได้ไหมคะ
อาริชาฉันไม่เป็นไร
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นฉันจะไปอธิบายสถานการณ์ให้ฝ่าบาททราบก่อนนะคะ ไว้เจอกันนะคะ ดาเลีย ดาเลีย เรานั่งกันดีไหมคะ